ได้ข่าวว่าเราจัดการชีวิตด้วยการแบบไม่ได้เป็นตัวเองมากนักหรอมีช่วงหนึ่งของเป้ยที่เรารู้สึกว่าเป้ยเป็นแบบผู้หญิงมั่นใจเซ็กซี่ลุคดูแรงๆเหล่านั้นคือ
ไม่ใช่เลยค่ะ มันเป็นตัวตนที่เป้ยสร้างขึ้นมา โดยที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำตัวตนของเป้ยจริงๆเป้ยไม่ได้เป็นผู้หญิงเซ็กซี่เลยนะพี่คำว่าแรงมันอาจจะมีบางครั้งที่ เป้ยทำเพื่อปกป้องตัวเองพี่จ๋า character ที่ ทุกคนวางไว้ว่าเป้ยเป็นผู้หญิงเซ็กซี่เราคือเด็กธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ได้ต้องการให้ใครมาทำร้ายเราอะพี่จ๋า แต่เราเลือกวิธีการป้องกันที่ผิด
เราก็ต้องแบบว่าเป็นคนแบบภาพเซ็กซี่ที่มันชัดเจนนะวันนั้น
จริงๆไม่เซ็กซี่เลยพี่จ๋ารู้ไหมเวลาที่เป้ยจะต้องถ่ายงานเซ็กซี่สักชิ้นนะเป้ยต้องจ้องที่กล้องแล้วเป้ยก็บอกตัวเองว่าฉันเซ็กซี่ฉันเซ็กซี่ฉันเซ็กซี่
inner ข้างในของ
เป้ยต้องสะกดจิตตัวเองว่าฉันเซ็กซี่นี่สำหรับตัวเป้ยนะคะคนข้างนอกมองไงเป้ย
เข้าใจ ไม่เห็นเลยเป้ยไม่รู้เลย
เราสร้างกำแพงเป็นคนอีกคนหนึ่งที่เธอสู้มาฉันสู้กลับเธอทำมาฉันทำกลับ
มันแบบว่าเป็นภาพพจน์แบบนั้นซึ่งจริงๆไม่ใช่คนแบบนั้นเลย
ซึ่งตัวจริงๆไม่ใช่เลยกลับมาบ้านบางครั้งก็ร้องไห้ ไม่ได้อยากให้มันออกมาอย่างนั้นเราทำเพื่อเราป้องกันตัวเองเรา save ตัวเองเท่านั้นแต่เป็นการป้องกันที่มันผิดวิธีเข้ามาแบบนี้เราแรงกลับจะไม่มีใครกล้าทำอะไรเราณตอนนั้นเราคิดแบบนั้น
SwitchPodcast.